สวัสดีค่ะ เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือเกมอะไร ดูกันเลย โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร ก็คือ เราได้โหลดแอป เอิมไม่ใช่แอปสิ เราได้โหลดเกมนี้มานะคะ เป็นเกม Minecraft นั่นเอง เราโหลดมาเพื่ออะไรคะ เพื่อจะมางาน เอิมงาน สามพัน ซับของพี่นานานะคะ พี่นานา Channel อ่ะ เอิม เอิมเอิม <laughs> เอ้ย จะเอิมทำไมเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าชอบพูดเอิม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  <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ไม่รู้ละว่าเล่นยังไงนะ ไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าเคยเล่น เอิมเคยเล่นที่แบบ เคยเล่นที่ไหนอะเออ เคยเล่นที่ในคอมนะ แต่นี้ไม่เคยเล่นอะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเนาะเนาะ โอเค กดไปมั่วๆ นี่คืออะไรอะคะ รหัสเหรอ ก็ไม่รู้สินะสินะ เป็นรหัสเหรอ เอิมเดี๋ยว จะไป จะไปของคนอื่นก่อนนะคะ แต่ว่าของพี่นานานี่ก็ เป็นเวลา สิบเก้าสามสิบ นะ ก็จะเป็น เอิมหนึ่งทุ่ม เราก็เลย เอาไปเล่นของคนอื่นก่อนดีกว่า อะไรอ่ะ ไปเล่นของคนอื่นดีไหม เอาคนนี้ไม่เอา คนไหนคนไหนคนไหน ไปคนนี้ดีกว่า โอเค กดโอเค กดโอเคไปเลย อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอีกอ้อย ให้โหลดอะไรอีก โหลดอันนี้เหรอ โหลดทำไมอ่ะ มันเล่นไม่ค่อยดี รับเลยไม่ใช่สิรักฉันสุดๆ เจ๋งมาก อ๋อ เขาน่าจะให้โหลดแบบอันนี้นะ ฮะ ใช้เบี้ยด้วย โอ๊ย ตาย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  คือ ทำไงดีอะ แมงกรอกกระสิบกระซิบ ทำไมต้องใช้เบี้ยด้วยอ่ะ ทำไมไม่ให้ฟรีอ่ะ ไปไม่ได้หรอ ไปไม่ได้หรอ เดี๋ยวลองไปที่ ไอ ดี ของ ของพี่นานาก่อนนะ อ่า ไอ ดี หกสอง คัดลอกแป๊บ ไม่ชอบจำ เดี๋ยวขอลบอันนี้ก่อน โอเค ไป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 ไหนไหนไหน คลิปนี้ไม่รู้ว่ายาวไหมเนี่ย ยาวไม่เป็นไร เย่ไปเลย นี่ไง พี่นานา โอ้สวยมากๆอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เขาแบบให้เป็นรหัสอะไรประมาณนี้ โอเค สมัครก่อนได้ไหม หรือว่าเข้าเฟซเดี๋ยวเข้าเฟซได้ไหม น่าจะเข้าได้นะ ขอให้เข้าได้ เข้าเฟซก็ดีนะ โอเค เย่ดำเนินการจ้ะ ดำเนินการ อ๋อ ให้สร้างชื่อนะคะ ชื่อว่าปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ส่วนอันนี้ไม่รู้อะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ ส่วนนี้เขียนอะไร you have เอ่อ up m อายุบลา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  เอิมเขียนว่าปาร์ตี้เฉยๆ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ โอเค เพิ่มรูป เพิ่มรูป เอารูปอะไรดีอ่ะ เอารูปอะไรดีเอ่ย
เอาไปดีดใส่สามีเหรอคะ
เอิมเอาอันไหนอ่ะ เอาอันนี้ละกันนะ เอิมเอาให้เห็นหน้าสิ ไปเห็นม้าโพนี่ได้ยังไง โอเค เซฟค่ะ ทำไม อันนี้ผิดหรอ อันนี้คืออะไรไม่เข้าใจนะ เพิ่งเล่นอะ โอเคไป อันนี้ให้เขียนอะไรเอ่ย You have อะไร ไม่เข้าใจ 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 เดี๋ยวลองเขียนนี้ดีกว่า เอิมเอิมปาร์ตี้ สองสามสอง เอิมแล้วก็ เออ ไม่รู้อ่ะ เออเขียนอะไรก็ไม่รู้ โอเค ไม่เป็นไร เก้าเจ็ดเก้าสามห้าศูนย์ห้าหกเก้า
จะมาคุม
ไม่ใช่ เอาอันอื่น
ยังไม่เข็ดเหรอเรื่องผู้ชาย
โอเคค่ะ เขียนนี้แหละ เย่ได้แล้วค่ะ ได้แล้วเย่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 ใครจะเข้าของเราก็เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าเราพอเราไปงานไปงานของพี่นานาแล้วนะคะ เราก็จะลบเกมนี้นะ เพราะไม่ได้เล่นบ่อยหรอก แต่ถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้นะ ก็คอมเมนต์เลย เดี๋ยวขอเข้าไปก่อนดีกว่านะ อยากเข้าไปอ่ะ เข้าไปได้ไหมอ่ะ มีรหัสด้วยอ่ะ รหัสอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ รหัสคงไปจะจะเป็นอันนี้แหละ ตืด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  หรือว่าคงยังไม่เปิด ไม่รู้ ช่างบ้ามัน ไปตรงอื่นดีไหม ทำไมที่อื่นไปไม่ได้ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
ไม่มีหมด
หรือว่ามันแบบ อะไรก็ไม่รู้ โอเค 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 ไอ ดี ของเราเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อยากเล่นเกม เข้าใจไหม อยากเล่น อยากลองเล่นดูอ่ะ
ที่ทำไม่ได้
ให้เล่นมั่งดิ
เรื่องของใจ
ให้โหลดอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าไม่มีพี่อาจะให้โหลดทำไม โอ้ยจ้ะ ทำไมมันไม่ให้ฟรี มันมันไม่ให้ฟรี เดี๋ยวลองไปแบบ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  ลองเขียนดูนะคะว่า Minecraft
ทำอะไรก็ติด
เอาอันอื่นไม่ได้หรอ ทำไมต้องเอาอันเมื่อกี้ เนี่ย อันเนี้ย ทำไมต้องเอาอันอันนี้ มีอันฟรีปะ อันนี้ฟรีไหม อันนี้ฟรีไหมฟรีไหม เฮ้ย ฟรีว่ะ
แต่ถ้าไม่หายใจที่ว่าไว้เมื่อกี้
มีคนบอกว่าเล่นยังไง แปลว่าเล่นไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ อันตรายมากๆ เล่นไม่เป็น
เราต้องหายใจก่อน
ไม่ไม่มีอันไหนที่ มีอันไหนอ่ะที่เสียไม่เสียเบี้ยมั่ง อันนี้หรอ
เขาถามมาว่าจะไปจังหวัดบุรีรัมย์
อันไหนเอ่ย ที่เหมือนกับอันนี้ อันนี้เล่นได้ปะ แต่มันเป็นหิมะอ่ะ คงจะเล่นบ่ได้ อันนี้อ่ะ มันเขียนว่าอะไรไม่รู้ มันไม่ใช่ Minecraft หรอ ไม่รู้ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะว่า เอิมเกมนี้อันนี้มัน มันแบบเล่นเกมไม่ได้หรอ มันต้องโหลดอะไรอ่ะ มันต้องโหลดอะไรถึงจะ เล่นเกมได้นะ เพราะว่าเราไม่เคยเล่นนะ ก็ช่วยบอกหน่อยละกันเนาะ อืม ไม่เข้าของคนอื่นไม่ได้เราก็งงนะ ก็อยากเล่นอยู่นะ แต่ว่า มันให้ไปโหลดอะไรก็ไม่รู้ เนาะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าทำยังไง โอเค ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยว พอถึง พอถึง เวลา งานของพี่นานานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีเนาะ บ๊ายบาย